สวัสดีค่ะ หมอแป้งคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยา แพทย์แผนไทยสาขาเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทย แล้วก็นวดไทยนะคะ มีใครดูละครเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าคะ เป็นภาคต่อมาจากบุพเพสันนิวาส ย้อนไปในอยุธยาช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์กับสมเด็จพระเพทราชานะคะ การป่วยของพระนารายณ์ณสมัยนั้นเท่าที่มีบันทึกจากพงศาวดารเมื่อปีพ.ศ. 2231 นะคะ ทรงประชวรด้วยโรคไอหืด มีพระอาการแย่ลงอย่างมากนะคะไฮไลท์สำคัญนะคะที่พระองค์เสด็จอยู่ในเมืองลพบุรีนะคะในช่วงเหมันตฤดูและคิมหันตฤดูนะคะและเสด็จลงมาอยู่ในกรุงเทพแต่ละเทศกาลวสันตฤดูนะคะหมายความว่าอย่างไรนะคะ ก็คือว่าช่วงฤดูหนาวนะคะเหมันนะคะกับคิมหันนะคะฤดูร้อนนะคะจะอยู่ที่ลพบุรีนะคะส่วนช่วงฤดูฝนนะคะจะอยู่ที่พระนครนะคะเมืองละโวเป็นเมืองที่พระนารายณ์ชอบประทับอยู่เป็นนิจนะคะถ้ามีงานอะไรสำคัญสำคัญถึงจะกลับมาที่พระนครนะทางการแพทย์แผนไทยนะคะแพทย์แผนไทยเราตรวจแบบองค์รวมนะคะดูระบบดินน้ำลมไฟนะคะ ดูปิตะวาตะเสมหะนะปิตะก็คือไฟนะคะวาตะก็คือลมนะคะเสมหะก็คือน้ำนะคะถ้า3ระบบนี้มันรวนนะคะมันจะไปกระทบธาตุดินนะทีนี้ในทางแผนโบราณนะคะเราจะมีการบันทึกอาการคนไข้นะคะหรือ OPD นะจดเป็นโรคนะคะที่เป็นทั้งระบบเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นข้างฉลากยานะคะยาแผนโบราณจะเห็นว่าทำไมหูมันรักษาได้หลายโรคเหมือนครอบจักรวาลเหตุผลก็คือว่าเรารักษาเป็นระบบนะคะดินน้ำลมไฟดังนั้นยามันก็จะไปแก้ทั้งระบบมันก็เลยแก้อาการในโรคปัจจุบันได้หลายอย่างนั่นเองนะคะโรคไอหืดนะคะหมอก็ไปค้นสืบค้นนะคะตามคัมภีร์การแพทย์แผนไทยคัมภีร์การแพทย์แผนไทยคืออะไรนะคะเป็นโรคต่างๆนะที่จัดเป็นหมวดหมวดนะคะอย่างในคัมภีร์เวชศึกษานะคะเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับธาตุนะคะว่าถ้าสมมุติว่าอาการเป็นแบบนี้แบบนี้เราจะบอกได้เลยว่าธาตุอันไหนป่วยนะคะ อย่างไอเจ็บคอคอแห้งเป็นหืดนะคะอยู่สมุฏฐานอาโปพิกัดสอเสมหะพิการนะคะอาโปก็คือธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำป่วยอยู่ที่สอเสมหะก็คือช่วงระบบทางเดินหายใจนะคะนะจนมาถึงที่หัวนะคะเรียกว่าสอเสมหะในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ 2สมุฏฐานอาโปธาตุพิการพิกัดบุพโพพิการนะคะทำให้ไอเบื่ออาหารให้รูปร่างสู้ผอมนะคะเป็นน้ำเหลืองเสียนะคะนะบุพโพพิการนะคะก็คือระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แบบนี้คืออะไรได้บ้างนะคะอาจจะเป็นมะเร็งนะอันที่3นะคะที่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะสมุฏฐานเตโชธาตุพิกัดปรินามคีพิการนะคะหรือไฟย่อยอาหารพิการนะคะ ทำให้ขัดข้อมือข้อเท้านะคะเป็นมองข้อคือปอดหวัดไอทำให้ปวดฝ่ามือฝ่าเท้านะคะให้ท้องแข็งผะอืดผะอมนะคะไฟย่อยอาหารไปเกี่ยวอะไรกับปอดหรือไอหืดบริเวณนี้นะคะอย่างที่ ได้ยินเสียงหมอไหมคะ หมอเพิ่งรับประทานอาหารมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องไฟย่อยนะคะ ถ้าไฟย่อยมันร้อนนะคะ นึกถึงหม้อต้มน้ำนะ ไอมันระเหยขึ้นมานะคะ บริเวณนี้มีสอเสมหะนะคะ พอโดนความร้อนเป็นยังไงคะ มันหนืดมันข้นเสมหะเหนียว มีใครเป็นบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาให้หมอดูนะ เวลากินข้าวเสร็จมีเสมหะ ติดอยู่ที่คอนะคะ อันนี้นะคะเป็น3กรณีนะคะ คัมภีร์เวชศึกษาสมุฏฐานวินิจฉัยนะคะ เป็นคัมภีร์หลักนะ ที่เอาไว้ดูนะคะ ระบบธาตุป่วยนะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่คัมภีร์อื่นนะ คัมภีร์อื่นมันก็จะ ลงไปละเอียดละออในโรคต่างๆมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถรู้ว่าธาตุไหนพิกัดไหนป่วยนะคะ เราก็จะทราบแล้วนะคะ ว่าเราจะปรับตำรับยานะคะ เฉพาะรายหรือรสยานะคะ ไปช่วยนะคะ ปรับสมดุลให้จูนเข้าสู่ตรงกลางไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า มีเป็นไปได้นะคะ หรือในคัมภีร์โลกนิทานนะคะธาตุป่วยตามฤดูนะคะ หมายความว่าฤดูต่างๆ สามารถทำให้ร่างกายเราป่วยเปลี่ยนแปลงไปเพราะมีปัจจัยภายนอกมากระทบด้วยนะคะ เช่น คัมภีร์โลกนิทานที่หมออ่านนะธาตุป่วยตามฤดูอาโปธาตุพิการนะ ในช่วงเดือน 11 12 เดือน 1 นะคะ นะกินผักกินอาหารทั้งปวงผิดสำแดงนะคะทำให้หนองพิการมักเป็นหืดหรือไอนะคะนะตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องนะคะธาตุน้ำเหมือนกันทำให้หืดไอขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือ เป็นเกี่ยวกับโรคตับก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าตับแตกหรือตับพิการนะคะ ก็จะมีเม็ดกาฬนะคะ ผุดขึ้นมาในตับหรือว่าตับร้อนนะคะ มีฝีในตับก็ได้นะคะ มีปัญหาที่ตับอย่างมากนะคะ ก็จะมีอาการให้ระสับระส่ายให้หอบให้ไออยู่เป็นนิดนะคะ บริโภคอาหารไม่ได้นะ ต้องมาดูด้วยนะ เพราะว่าที่เขาจดบันทึกไว้แค่บอกไอหืดนะคะ ถ้าหมอได้ทราบอาการลึกๆละเอียดกว่านี้นะคะ หมอจะมาพูดลงลึกได้อีกว่าต้นเหตุที่ไอหืดเนี่ยมาจากอะไรนะคะ หรือสมัยนั้นนะคะที่มีโรคไข้ทรพิษนั่นนี่นู่นนะคะ ถ้าเราติดเชื้อนะ มันจะเกี่ยวข้องกับคัมภีร์ตักกศิลาในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ถ้าเราติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อหวัดนะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะ เสมหะขึ้นคอนะคะ ที่สอเสมหะไอหืดนะ ก็อาจจะมาจากการติดเชื้อนะคะใกล้ไข้พิษไข้กาฬนะคะ หมายความว่าเราติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวัดไข้กำเดานั่นนี่นู่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นไข้รากสาดก็ได้นะคะพอติดเชื้อไปรักษาไม่ทันหายดีนะ ก็จะไปกินตับกินปอดนะคะ ทีนี้หมอก็รวบรวมคร่าวๆนะคะ มันก็จะตรงกับคัมภีร์ เช่นคัมภีร์ฉันทศาสตร์นะคะ ว่าถ้าเป็น กลุ่มพวกไข้สันนิบาตนะคะ ก็จะมีไอแห้งหอบเสมหะนะคะ แต่นั้นต้องมาดูด้วยนะคะว่าเล็บมือเล็บเท้าตาเขียวมีกลิ่นสาบดังสุนัขแพะแร้งกาหรือไม่นะคะ คือมันสามารถเชื่อมไปได้หลายอย่างนะคะ คือแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็จะเป็น ระบบธาตุน้ำนะคะ ที่สอเสมหะป่วยเนาะอาจจะเริ่มต้นด้วยธาตุไฟไหน กำเริบนะคะ หรือหย่อนลงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ กระทบกับธาตุน้ำทำให้บริเวณสอเสมหะมีปัญหานะคะ แต่ก็มีอีกบางคัมภีร์นะคะ ถ้าน้ำเหลืองไม่ดีมากๆนะคะ อาการไอหอบเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมาจากริดสีดวงได้เช่นกันนะคะเนาะอันนี้หมอก็ทำสรุปให้คร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นมุมมองของทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ทีนี้ถ้าใครรู้อาการเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ หมอก็จะได้สโคปลงไปให้ลงลึกมากกว่านี้นะแพทย์แผนไทยเราดูเป็นระบบดินน้ำลมไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะวิเคราะห์การดำเนินของโลกนะคะ ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วในอนาคตเป็นอย่างไรนะคะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าถ้าธาตุนี้ป่วยไป ในอนาคตจะอยู่ได้กี่วันอะไรอย่างนี้ เราก็จะมีคัมภีร์มรณะสูตรด้วยนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยนะ เพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านได้ที่ www.benjaarokaya.com ให้คลิกเลือกภาษาไทยนะคะ หมอก็จะ สรุปเอาไว้รายละเอียดไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์กับใน Facebook เบญจอโรคยานะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเอาไว้เท่านี้นะคะ หมอแป้งคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยา สวัสดีค่ะ